น้ำมันพืช
มาขอเงิน <laughs> 1,000 กีบแต่นางอ้นนี่ ฮู้จักอยู่บ่น้ำมันพืชนั่น
จักแล้ว
เออ มาขอเงินก็ให้มันฮู้ละว่า
บ่ ข้อยบ่ให้เงินไป เออ แต่เอามาโลดของข่อย อันนี้ข่อยให้แต่
คือบ่ขี่ไปเองรถอ้นเอ้ย
เออ บ่ขี้คร้าน
ผากเราได้ซื้อให้ อาโก
เอาเลยค่ะ บ่ได้ผากได้ เอาน้ำมันแห่อันนั้น ข่อยสิโอนหาเขาเอง เอาน้ำมันมาให้ข่อย
มาแล้วพ่อใหญ่พงพี่น้อง มาขอเงินนำนางอ้นเลย นางอ้นบอกผากซื้ออันนี้เลย น้ำมันพืชกับคาโนไปเอาโดนบัดนี้ ได้บ่ ได้บ่ ฮะ กินขนมอีกละ แม่งน้อยเฮากับพี่น้องเอ้ยพุ่น
ใช่ละ
ลูกชายหล่าเนี่ย ป้า ของกินพุ่นพี่น้อง มาเบิ่งดูนี่ มากินข้าวไว้ มาม่ำไว้ นี่ เออ หมูหยอง ตับไก่เนี่ย แม่เพิ่นซื้อตับไก่เมื่อวาน เฮ็ดไว้ให้เป็นคำเป็นคำแบบนี้บ่ เฮ็ดไว้ให้เป็นคำเป็นคำเป็นคำ หากเขาก็บ่ค่อยกินดอกเล็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย ทอดบ่น่ะ
ทอดปิ้ง ปิ้งเอา สิปิ้งบ่หรือสิทอดอยู่นี่
เออ
นางมานามา
นางอ้น มันเอาข้าวมาให้เป็ดให้ไก่กินก่อน บอกนางทองว่าเอาน้ำให้เป็ดให้ไก่เด้อ ไปเลยเลยเด้ บ่บอกกาในนั่นได้พี่น้อง นางทองก็ได้ ต้องถ่าให้บอกอีหยังกะ เวียกอีหยังกะอย่า ต้องถ่าเฮาบอกว่าซี่ซะพี่น้องทุกคน บอกให้เอาน้ำให้ไก่ให้เป็ดเด้อทองเอ้ย บอกนะ เพิ่นโทรอยู่บ่นี่ หัวอาหารกบพะวันพี่น้อง ป้า นางทองโหยให้มันกินอยู่บ่นี่ พูน พูนกบพะวัน อ้าเจ้า พูนกระโดดสูงอะลินะ แม่นหัวอาหารมันอยู่บ่ เป็ดนี่ก็ไข่ได้พี่น้อง มันยังไข่อยู่เด้อ ไข่มื้อละหน่วยสองหน่วยอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ มาไข่อันนี้แหละเนี่ย สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มาแต่นั่งเล่นเฮือนนางอ้นเรียบร้อยแล้วก็มาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ย แล้วสิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ มีอันช่องพะวันนำแล้วก็ช่องข่อยนำเนาะ ช่องพะวันนั่น อันหยังคอมเมนต์วังพะวันเดินทางกับลูกสาวข่อย มีเอฟซีบางคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งข่อยก็บ่อยากมักเลยหั้นนะ ว่าซี่ซะ เว้าให้ลูกไผ ไผก็บ่มักเด้อ แม่นบ่ทุกคนเนาะ ลูกไผ ไผก็ฮัก ลูกข่อย ข่อยก็ฮักเด้อพี่น้อง สิมาวิพากษ์วิจารณ์กันกะ มันกะบ่งามว่าซี่ซะ น้องนัทลาวก็บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ ลาวก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้ไผหั้นนะพี่น้อง ลาวก็อยู่ส่วนของลาว ลาวก็อยู่เมาะๆแมะๆของลาวอยู่ได้แหละ เออ เพิ่นเว้าให้ลูกสาวข่อยว่า เบิ่งอีนัด เบิ่งหม่องใดก็คือบ่มีหม่องงาม เพิ่นว่าซี้เนาะ แล้วก็เบิ่งแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาน่ะ คือคนมีลูกมีผัวแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นเว้าจั่งซี้ให้ลูกข่อยพี่น้องเอ้ย ช่องพ่อวันนั่นนี่เนาะ คลิปพ่อวันเดินทางไปปากเซกับน้องนัดนั่น เพิ่นละว่าจั่งซี้ ข่อยไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เมื่อวานนี่ดอก ข่อยก็หากะสิไปเบิ่งนั่นแหละ ช่องผัวกับพี่น้องเอ้ย ข่อยก็ โอ้ย คิดว่า อ่านผู้คอมเมนต์นี่เนาะ ลาวบ่มีลูกมีเต้าบ่ ลาวจั่งมาคอมเมนต์เว้าให้ลูกคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์ลูกคนอื่นหั้นนะเนาะ ข่อยก็ฮู้ว่าลูกสาวข่อยหั้นบ่ได้งาม ข่อยบ่ได้เว้าว่าน้องนัดงาม ข่อยบ่ได้เว้าเลยว่าลูกข่อยหั้นงามเลิศประเสริฐศรีแข่งนางงามได้บ่เด้อจ้า ลาวก็พอสมบ้านสมเมืองหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ธรรมดา พอเข้าวัดเข้าวาได้ เพิ่นเว้านั่นว่า เบิ่งคือคนมีลูกมีผัวนั่น อันนี้นะมันบ่ถูกต้อง บ่สมควรเว้าเนาะ เพราะว่าลูกข่อยลาวก็ ลาวบ่ได้ค่อยออกเฮือนออกซาน ลาวก็อยู่ในโอวาทพ่อแม่ดีอยู่ได้แหละ คือพวกเจ้าเห็นหั้นแหละ มีบุญมีศีลกับลูกข่อยก็ไปแบบมีโอวาท ไปมีลาภมีลาย บ่ได้ไปและแสะลำซ้ำกินเหล้าเมาสุรามาเดิกมาดื่น ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ ลูกข่อยบ่ได้เป็นแบบนั้นเด้อจ้า บ่ได้เคยไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ บ่ได้เคยไปสังสรรค์กินเหล้าเบียร์ เฮเฮฮาฮากับหมู่ กินน้ำจอกน้ำท่อม ไปเป็นอีเลเกนังคือลูกคนอื่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าซี่ซะ เหล้าเบียร์ลาวก็บ่ได้กิน ขนาดลาวอายุลาว 18 ปี ลาวเรียนจบ ม.7 แล้วได้นั่น ลาวสิไปไสมาไสกะบอกพ่อบอกแม่ มีแต่ว่าไปเล่นเฮือนหมู่ลาวหมดเท่านั้น อย่างลาวกลับมากะ อันน่ะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มลาวก็มาแล้ว แล้วก็ถ่ายวิดีโอคอลให้พ่อแม่เบิ่งว่าอยู่เฮือนพ่อแม่เขาอีกบัดนี้ พ่อแม่เขานี่ก็เว้าอีกว่า โอ้ย บ่ต้องห่วงเด้อ ลูกก็อยู่นี่แหละ มีแต่ผู้หญิงเฮๆ ฮาๆ กันนะกัน ลาวไปเล่นไสกะ ลูกข่อยบ่ได้เคยโลเล ซึ่งข่อยก็ยอมรับคำนี้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันว่าลูกข่อยนั้นจะคือคนมีลูกมีผัว บ่แม่นมีลูกมีผัวแล้วบ่ เพิ่นเว้านะ โอ้ย ตายห่า เขาเว้าผิดคนแล้ว เด้อ อันนี้อันแม่น้อยเว้าให้ผู้คอมเมนต์ในช่องพ่อวันเนาะ เว้าให้ลูกสาวข่อย FC พ่อวันหั้นแหละค่ะพี่น้อง เฮาเว้าเฉพาะคนเด้อจ้า ขอย้ำอีกทีว่าเว้าเฉพาะคน เฮาบ่ได้เว้าแบบรวมหมดเด้อ ผู้ดีเพิ่นก็ดี ผู้ฮักเฮาเพิ่นก็ฮักเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นบ่มักเฮานี่ เฮ็ดอีหยังเขาก็ติ เขาก็เตือน เขาก็เว้าให้หั้นนะพี่น้องเนาะ ว่าซี่ซะ ลูกสาวข่อย อันนั้นเป็นหยังคือพวกเจ้าเห็นนั่นแหละ ข่อยถ่ายคลิปแต่ละเทื่อ ถึงบ่ถ่ายคลิปก็ถามรถตามบ้านตามเมือง ถามหมดบ้านหมดเมือง ถามแม่เฒ่าแม่นายนั่น เขายังย้องลูกข่อยเลย ว่าน้องนัดอยู่ในโอวาทพ่อแม่ดีอะหลี บ่เคยไปละแสะละซำกินเหล้าเมาสุรา น้องปิ่นน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวหมวยก็จบ จบ จบ ฮ่ำเฮียนหนังสือ ตั้งมกตั้งใจหาเงินซอยแม่นางปิ่นกะ อันนี้บ่ตั้งว่าอยากย้องลูกเจ้าของ เพราะว่าลูกเจ้าของกะอยู่ในโอวาท บ่ได้เคยไปกินเหล้าเมาเฮมา ถามนางอ้นใหญ่หั่น อ้นน้อยนั่น ถามเบิดแถวนี่ฮะ ว่าลูกข่อยโลเลบ่ ก่อนสิคอมเมนต์นั่น ควรเบิ่งให้มันจะแจ้งในแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปก่อน ว่าลูกเป็นแนวใด ว่าลูกข่อยเป็นแนวใด แล้วเจ้าจั่งวิพากษ์วิจารณ์ อันแนวมันเป็นความจริง แล้วจั่งวิพากษ์วิจารณ์ ว่าซี่ซะ ข่อยก็บ่ค่อยมักได้อันมาเว้าให้ลูกข่อยอันแนวเสียๆ หายๆ นั่น เพราะว่าอันน่ะคลิปเฮาลงไปหั้นนะเนาะพี่น้องเนาะ คนทั้งโลกเขาฮับฮู้ คนทั้งโลกเขาเบิ่ง บางคนเขาก็บ่ฮู้จักว่า เอ้า อีนี่มันคือสิรั่วเนาะ เขาจั่งคอมเมนต์เป็นว่าให้มัน ผู้เขาเบิ่งคลิปเฮาครั้งแรกคลิปเดียว เขาก็สิคิดไปต่างๆ นานา ลูกเขาก็เสียหายว่าซี่ซะพี่น้อง เสียหายเด้อค่ะทุกคนเด้อ ข่อยสิบอกเนาะ ซึ่งข่อยก็บ่พอใจเลยเด้อ ข่อยฝากถึงผู้คอมเมนต์ในคลิปพ่อหวันว่าให้ลูกข่อย ข่อยฝากถึงลาวแหน่ว่าให้ลาวคิดพิจารณาใหม่แหน่ ว่าลาวนั้นเฒ่าหรือเป็นเด็กน้อยหรือหนุ่มหยังก็อย่าให้พิจารณา มีมันสมองเบิ่งก่อน แล้วจั่งว่าให้เขา ซึ่งพวกเจ้าบ่ได้ฮู้จักดีเลยเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอา พอไปหนึ่งเรื่องบัดนี้ พอเรื่องนี้ บัดนี้เรื่อง บัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องคอมเมนต์ช่องข่อยเองบัดนี้ เพิ่นคอมเมนต์ถึงว่าอันนั้นหั้นแหละ น้องทองพี่น้องเอ้ย ก็สิเว้าสู่ฟัง ก็เบิ่งนำกันไป คือน้องทองนี่ก็บ่แม่นว่าซั่นว่าซี่ดอกเนาะ เบิ่งว่ามีคอมเมนต์ว่า อันแม่น้อยพาน้องทองไปเบิ่งน้องเบิ่งแม่แหน่เด้อ เรื่องพาไปนี่ นี่สิ้นเดือนนี้ข่อยจั่งสิพาไปพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิบ่พาไป สิ้นเดือนนี้นี่ข่อยสิพาลาวไปหาแม่ลาวกับน้องลาว ก็เว้าไว้แล้วว่าสิพาลาวไป สิขี่รถสองแถวไปกับลาวสองคน ไปค้างคืนอยู่พุ้นคืนหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้าแล้วก็มานะพี่น้อง ว่าซี่ซะเนาะ เรื่องว่า มันยังถามว่าลาวฮักแม่ลาวบ่ ฮักน้องลาวบ่ ลาวคิดถึงน้องลาวอยู่บ่นี่ ข่อยก็บ่ฮู้นำลาวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ซาสังเกตว่าลาวเป็นห่วงแม่บ่ ลาวเคยบ่นหาแม่ว่า โอ๊ย อันน่ะคิดฮอดแม่เด้ อันได้คิดฮอดน้องเด้ คิดฮอดแม่เด้บ่นะ เฮาสังเกต บ่แม่นว่าเฮาสิใส่ร้ายเด็ก สิปักปำเว้าให้น้องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาเบิ่งไปตามว่าเฮาเห็นนิสัยลาว สังเกตนิสัยลาว ของเฮาเลี้ยงมาดน เดี๋ยวสิมี FC มาคอมเมนต์เว้าให้ข่อยว่า ใส่ร้ายป้ายสีเด็กเขา มันบ่แม่นเด้อค่ะ อันนี้เฮาเบิ่งอันนั้นนิสัยใจคอ แล้วก็พฤติกรรมของน้องเขาว่าซี่ซะเนาะค่ะทุกคนเนาะ ลาวก็คือบ่ได้เว้าบ่นหาใด ลาวก็บ่ได้ค่อยบ่นหาใดพี่น้องเอ้ย ลาวอยู่ร่วมข่อย 4 ปี 5 ปีนี่ ลาวบ่เคยบ่นว่าเฮาคิดฮอดน้องเด้ เฮาอยากฝากอันนั้นให้แม่เด้ เฮาอยากฝากอันนี้ให้น้องเด้ บ่ได้พี่น้อง อันนี้ข่อยเว้าไปตามความจริง น้องเขาก็ดีอยู่ บ่แม่นน้องเขาหั้นบ่ดี บางอย่างหรือว่าลาวคิดว่าลาวหั่นแม่บ่ได้เลี้ยงลาวมาแต่น้อยบ่ แล้วลาวก็อันขาดแบบว่าความผูกพันกับแม่บ่เนาะ หรือว่าในแบบนั้นหั้นนะ เฮาคิดไปต่างๆ นานา หากเฮาสังเกตนี่ลาวก็บ่ค่อยสนใจดอก พ่อเองลาวยังบ่สนใจ นอกจากว่าข่อยนี่แหละเว้าว่า เออ ซื้อแหน่พ่อเด้อทอง เอาแหน่พ่อนะเด้อทอง นอกจากข่อยบอกข่อยแนะนำ ลาวจั่งสนใจ เดี๋ยวนี้ลาวใหญ่มา ลาวแฮ่งเปลี่ยนนิสัยนะพี่น้อง แฮ่งเปลี่ยนได้ เฮาเว้าไปตามสิ่งที่เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าเฮาเว้าใส่ร้ายป้ายสีน้องเขา บางทีนั่น ลึกๆ ของลาวนั่น อาจสิคิดถึงน้องถึงแม่นะก็มีคือกัน หากลาวบ่กล้าเว้าบ่เนาะ เฮาคิดไปเองบ่ หรือลาวบ่กล้าบอกเฮา บ่กล้าเว้าอยู่นำเฮาเองบ่เนาะ เฮาก็บ่ฮู้อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่จักแนวสิว่า ถามว่าลาวคิดฮอดน้องคิดฮอดแม่บ่นี่ ข่อยนี่ ถ้าข่อยสังเกต ข่อยคิดไปเองบ่ หรือว่าแนวใด ทุกคนก็สังเกตเบิ่งเนาะว่าลาวเคยเว้าในคลิปบ่ว่า เออ น้องทองก็อันหยังคิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่ คิดฮอดน้องเด้ นั่นอันนี้ เฮ็ดหน้าเศร้าบ่ หยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ลาวก็เล่นโทรศัพท์ม่วนของลาวเสย เสย บ่ได้เว้าสู่เฮาฟัง บ่มีเวียกก็อัดประตูห้องนอน แล้วก็เล่นโทรศัพท์นอน เดี๋ยวนี้ลาวเปลี่ยนไปนะ ข้อยงงกับลาวคือกันว่าลาวบ่คิดบ่ว่าแม่ข่อยน้องข่อย หรือว่าลาวคิดว่าลาวอยู่ร่วมข่อยนี่ ข่อยเป็นแม่ ลาวอยู่นี่ลาวก็มีความอบอุ่นบ่ หรือบ่ซ่างสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็บ่จักแนวสิว่ากับน้องทองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลาวบ่ได้เว้าสู่ข่อยฟังจักเทื่อ เออ ลาวบ่เคยเล่าว่าคิดฮอดแม่ คิดฮอดน้อง คิดฮอดพ่อ คิดฮอดอ้าย ลาวบ่ได้เว้าได้พี่น้อง ลาวก็อยู่ซื่อๆ คือเอื้อยลาวก็คือกันแหละ เอื้อยลาวนางนำน่ะก็ติดต่อมาเทื่อเดียวน่ะก็แล้วเลย แล้วก็เฉยๆ เลย แล้วลาวก็บ่ได้โทรหากันเลยพี่น้อง เขาก็จักว่าเขาคิดฮอดกันหรือบ่คิดฮอด เฮาบ่ฮู้เนาะ อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลี้ยงคนก็เลี้ยงได้แต่ร่างกาย หัวใจเขาเฮาเลี้ยงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม้แต่ลูกเฮาเองก็ยังคือกันเนาะ เลี้ยงได้แต่ร่างกายได้ลูกเฮาก็ ถ้าว่าลูกคนใดเขาบ่ฟังความพ่อความแม่นี่ก็ โอ๊ย เชิญพี่น้องเอ้ย เลี้ยงเขาก็ซ่าง เขาบ่ได้สนดอก เขาบ่ฟังดอก เขาเว้าคำใดก็ ถ้าว่าคนเขาบ่ดีอีหลี พ่อคิดถึงพ่อถึงแม่อีหลี เออ คนที่เขาที่ว่า แบบว่าเติบโตมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ว่าซึมซับสิ่งดีๆ หั้นนะพี่น้อง บางคนกับสิ่งแวดล้อมดีๆ ก็ชั่วก็เยอะแยะเนาะ แม่นบ่ทุกคนเนาะ อันนี้ข่อยก็บ่ซ่างสิว่าเด้อ อันนี้เว้าเรื่องน้องทองว่ามีความคิดแบบใดนำครอบนำครัวนำแม่นำพ่อ ข่อยก็บ่ซ่างสิว่า คือว่าแล้วเฮาก็เลี้ยงได้แต่ร่างกายเนาะ เฮาเลี้ยงหัวใจเขามันบ่ได้ เดี๋ยวนี้ลาวใหญ่ลาวก็แฮ่งเปลี่ยนไป บ่มักปาก บ่มักเว้า เล่นแต่โทรศัพท์ เคลียร์เฮาใช้ แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดแล้ว แล้วก็มาเคลียร์ต่อ เฮาใช้เวียกก็เฮ็ด เฮ็ดแล้ว แล้วมาเคลียร์โทรศัพท์ต่อ แล้วก็บ่เคยเอ่ยว่าเฮาอยากเมือบ้านเด้ เฮาอยากไปเด้ นอกจากข่อยเสนอเอง มีแต่ข่อยแหละเสนอว่าเมือบ้านเนาะทองเนาะ เมือยามแม่ยามน้องยามแม่เนาะ แล้วลาวจั่งว่า แล้วแต่แม่น้อย เมือก็เมือ ฮะ เฮาผัดอยากให้ลาวเมือยามแม่แน่ เฮาผัดคิดในแบบนี้ ในความคิดของเฮา หากลาวน่ะเมือก็ได้ บ่เมือก็ได้ เฮาพาเมือลาวก็เมือ เฮาบ่พาเมือลาวก็บ่เมือ ข่อยพาอยู่ไสลาวก็อยู่หั่น ข่อยก็งึดว่าบ่อยากเว้าออกมาบ่ หรือว่าบ่กล้าเว้าบ่หั้นนา หรือว่าลาวบ่กล้าเว้า หรือว่าลาวบ่อยากเว้าออกมาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอ้า ลาเด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เว้ายาวแล้ว บัดนี้สิเว้าสู่ฟังต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนจ้า คลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่เด้อ เฮาก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์หลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อย แฟมิลี่เด้อจ้า